วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โครงการคอนโดมิเนียม บี ลอฟท์ สุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นโครงการคอนโดมิเนียมแบบ low rise ทำเลดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า ค่ะ อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า บี ที เอส แบริ่ง เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูภายในห้องกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โครงการคอนโดมิเนียม บี ลอฟท์ สุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นโครงการคอนโดมิเนียมแบบ low rise ค่ะ ที่ตั้งอยู่นะคะทำเลดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า ค่ะแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า บี ที เอส แบริ่ง เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ รายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลบางนานะคะไบเทคบางนาค่ะ รวมไปถึงโรงพยาบาลศรีนครินทร์อีกด้วยค่ะ และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ เขาก็จัดมาให้อย่างครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสสระว่ายน้ำนะคะ ห้องอ่านหนังสือค่ะ หรือว่าจะเป็น shuttle bus นะคะสำหรับรับส่งลูกบ้านไปยังสถานที่ต่างๆค่ะ แล้วก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ อย่างคีย์การ์ดเข้าออกอาคารค่ะ แล้วก็ยังมีรปภรักษาความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูภายในห้องกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมินก็มายืนอยู่ภายในห้องเลขที่ ห้าเก้าเก้าทับหนึ่งสี่ห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะจะอยู่ที่บริเวณชั้น เจ็ด ของอาคารค่ะ เนื้อที่จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าห้า ตารางเมตรนะคะ เป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ เมื่อคุณผู้ชมเดินเข้ามาภายในห้องนะคะ จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะเขามีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟานะคะ หรือว่า built-in ชั้นวางทีวีไว้ให้นะคะ แล้วก็ยังมีเป็นโต๊ะทานอาหารเล็กๆไว้ให้ที่ด้านซ้ายมืออีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันในห้องนอนกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งเมื่อเดินเข้ามานะคะ เขาก็จะมีประตูกั้นนะคะ ระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องนอนไว้เป็นสัดส่วนเรียบร้อยเลยค่ะ เข้ามาภายในห้องนอนนะคะ ตรงนี้ค่ะเขามีเตียง ห้า ฟุตไว้ให้นะคะ เรียบร้อยเลย แล้วก็ยังมี built-in เป็นตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะเครื่องแป้งให้อีกด้วยค่ะ ทางด้านขวามือค่ะจะมีหน้าต่างบานใหญ่นะคะ เอาไว้เปิดรับลมถ่ายเทอากาศได้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่โซนห้องครัวกันบ้างดีกว่าค่ะ แต่ถัดมาที่โซนห้องครัวตรงนี้นะคะ เขาก็จะมี built-in ตู้ครัวเล็กๆไว้ให้นะคะ จะมีเป็นซิงค์ล้างจานแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตู้เย็นให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงค่ะ จะมีห้องน้ำนะคะ ที่มีสุขภัณฑ์ให้ครบครันเลยค่ะ พร้อมใช้งาน แล้วก็นอกระเบียงนะคะ สามารถทำเป็นลานซักล้างก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเดินออกไปรับลมชมวิวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบีลอฟสุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า เริ่มต้นจากถนนศรีนครินทร์ ให้ขับตรงมุ่งหน้าไปทางแยกสีแบริ่งแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด จากนั้นขับตรงต่อไปประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า ขับเข้าไปอีกประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยสันติคาม สิบสอง โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับห้องสวยๆที่มิ้นพาคุณผู้ชมไปชมกันในวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะคะ และอย่าลืมค่ะกับแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวมทรัพย์กว่า สามพัน รายการ ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมกันค่ะ วันนี้มิ้นต้องขอลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ